อิงอิง เหน็บแรงอย่ายุ่งเรื่องชาวบ้าน อุ๊ยหลุดชื่อดาราสาวไม่ใช่คนนี้ หายไปนานกลับมามีกระแสอีกครั้งกับอิงอิง อิงณภัสร์ โอภาสศิริรัตน์ ที่ล่าสุดเธอเองได้โพสต์คลิปผ่านติ๊กต็อกตัวเอง อิงอิง ในหัวข้อหนูไม่ได้จะว่าใคร แต่ถ้าไปตรงกับชีวิตใครก็ขอโทษด้วย ปิดปาก ปิดหน้า อิงอิง แนวทางเรื่องนี้ต้องดูความจริง ในคลิปได้พูดว่าอันนี้คืออิงพูดโดยรวมนะคะ ไม่ได้หมายถึงใคร แต่ถ้ารู้ตัวก็ดีค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ย คนเราเนี่ยไม่ว่าจะโด่งดังแค่ไหน ก็ไม่เคยที่จะไปยุ่งเรื่องของชาวบ้าน ที่ไม่ใช่เรื่องของตนเอง และไม่จำเป็นต้องไปเกาะกระแสหรือแขวะคนอื่น โดยที่เราไม่รู้เรื่องจริงอะไรเลย มันน่าอายและไม่ใช่สมบัติผู้ดีสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตรงนี้อิงก็ไม่ได้แคร์นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะดูแรงแค่ไหนอะไรก็ตาม แต่ความจริงมันก็อยู่ที่อิงค่ะ จนเปิดเมื่อไหร่ก็ได้ แค่อิงยังไม่เปิด และด้วยความที่อิงเป็นคนตรงๆ รู้สึกว่าปิดในสิ่งที่เราควรปิดดีกว่าค่ะ เช่น ปิดปากตัวเอง อย่าสร้างกระแสเพื่อตัวเองโด่งดังบนความทุกข์คนอื่นเลย อย่างนี้เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวนะคะ ขอบคุณค่ะ ซึ่งชาวเน็ตหลายคนถามตรงๆว่าเหมือนกับดอรอสรสาวอิงอิงตอบว่าไม่ใช่ค่ะ พี่ดิวนิสัยดี แม่ของจริงค่ะ ไม่เยอะ ปกติน่ารักด้วย นอกจากนี้ก็มีชาวเน็ตถามว่าชอบคำพูดพี่ดิวค่ะ พอดีข่าวเก่าๆมีคนแซะเอากระแสเลยขอหน่อย